ไม่สนครับผมไปนี่เลย Nevermore Better
Your turn to pick.
โปกูชอบ ไม่พอว่ะ damage เล่นใหญ่ไอ้สัส สาธารณะอะไรเทเตอร์เนี่ย อุ้ย เป็นลมเอา ตายซะ <laughs> กูมีก๊อกสองอ่ะดิ โอ้โหสอนกลางสามตัวกูจะอ้วก เอาติดไป เฮ้เฮ้เออ ดูหน้าที่นิดนึง จะเป็นลม ดาเมจมันแรงสะใจเลยโหทีมกูมันโหได้ยันนู่น อย่างเอาอย่างเอา ยังเหม็นยังมีโป้ตัวนี้เลย โอ้โหไอ้ซุดมาด้วยดิ กูวิ่งเร็ว
Your bottom tower is under attack.
ปับ ย้ำมันไปเรื่อย ตันมันดิ เป็นกูกูใส่แล้วเนี่ย เธอไม่อยู่แล้วไม่กลัว
Dire's structures are fortified.
โดนมาก่อนทีมึงอะ
The enemy's middle tower has fallen.
ถ้ากูมีอูกูไปแล้วเนี่ย โทษทีกดผิด ตีแรงจังวะ โอ้ยบิวมาเตอร์มันสุดจริง ฝากด้วย
At least we weren't prepared.
โอ้โหน้องบิวกูเป็นลมโทษทีว่ะ บายมันหน่อยบายมันหน่อย
Feel you all in silence.
โอ้โห
Your middle tower is under attack.
ไอ้เชี่ยมันเอ็กโคพื้น
Your middle tower is under attack.
มึน ตันขัดให้หน่อยดิ
No.
คือเลมอนมันแตกได้นานแล้วอะแต่ไม่รู้ทำไมแบบยังยืนคีฟาร์มอยู่แล้วก็ไม่มีเอ็กโคด้วยนะ เดี๋ยว ดวงไม่ดี <laughs> โอ้ปวดหัวจริง มาแล้วครับประโยคแรกกะประเทศ
I'm so strong, guys. I'm so strong. I'm so strong, guys. I'm so strong.
Your
เลสอัดหน้า
is under attack.
โอ้ไอ้เหี้ยเอาอูไว้ปุ่มสามกดเลขสอง อ้ายชีวิต ผมมันสิบเจ็ดแล้วว่ามึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหทีดี
Is under attack. Radiant structures are fortified.
อ่าฮ่าฮ่า
Your middle tower is under attack.
เดี๋ยวเลยชัดยังอ่ะ
Radiant structures are fortified.
เข้าเดี๋ยว รอที่อะไรอยู่
So strong, guys, I'm so strong.
ไล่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 
Your top tower is under
คือมึงหนีกูไปได้ดิ
Structures are fortified.
โอ้โหแรง ช็อตนี้สวยงามครับผมเก็บไป ต้องกลับก็ได้นะ เอาต่อก็ได้ โอเค เอาละ ดันป้อมอยู่
So strong, guys, I'm so strong.
สัตว์พุชเชอร์นี่มันเอาเยอะ โอ้ยลืมไปมานาไม่พอดิ สู้ได้สู้ได้ สวยอยู่
I'm so strong, guys. I'm so strong.
สวย อืมไอ้เหี้ย ไปโคสแลมช็อตเมื่อกี้ขนลุกเลยกู
I'm so strong, guys. I'm so strong. I'm so strong, guys. I'm so strong.
สัตว์เออ โอ้โหกูจะตีตรงไหนเนี่ย โอ้โห ไอ้เปรตนั่น
Your bottom tower is under attack.
I'm so strong, guys. I'm so strong. I'm so strong, guys. I'm so strong.
ของจริงไหมล่ะ ไปยืนรับมันเลยอ่ะ โอ้โหไม่ตายด้วย มันมีทางทางเลือกเว้ยปล่อยเพื่อนตาย แล้วก็โดดไป นั่นเลย มันไม่ได้เดี๋ยวกูจิตใจดีเกินไปที่จะทำอย่างนั้นอะ
Roshan has fallen to the Radiant.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้โหแล้ว ไปโดนเลอแท็กอีก timing มึงดีมากเลยอ่ะมึงมาตันอะไรตอนนี้วะ ไม่หยุดเลยตายไม่หยุดเลย
Grabe naman yon. Grabe naman yon.
Your top
แย่แล้ว บูตางอีนาโม เรียบร้อยลงไป
Your middle tower is under attack.
ไม่กูไม่ยอมให้ป้อมนี้แตก
Radiant structures are fortified. Dire's structures are fortified. Your middle tower is under Your middle tower has fallen.
ยิงยิงยิง แร่ตา ไอ้ดอนเนี่ยถ้าจะเป็นลมอีกรอบ กูไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ยทรมาน
Bottom tower is under attack.
เนี่ยจังหวะเนี้ยสวยไปเอาจริงๆเนี่ย ไปดิ
Your bottom tower has fallen. Your bottom barracks are under attack. Your bottom barracks has fallen.
มันไม่เอ็กโคอ่ะ
Your bottom barracks are under attack.
ไอของมันว่ามันไม่เอ็กโคว่ะ
Your middle tower has fallen. Your middle barracks are under attack.
พยายามเข้าใจ logic มันอยู่หรือเปล่า
Has fallen.
เอาตรงๆ เออเป็นลมแล้วชัด
I'm so strong, guys. I'm so strong.
โอ้โหแล่ จะร้องจะร้อง เกิน โอ้โห
Dire structures are fortified.
ไม่เดี๋ยวโดนไอ้เลยแท็กตายแล้วไม่ใช่เหรอ โดนอะไรตันวะ
The enemy's middle tower has fallen.
ต้องขึ้นไป
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's bottom tower has fallen.
ได้อยู่ถอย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 
I'll take that.
ไป เอา โอ้โห แล้วมึงมากดอันนั้นให้กูทำไมเนี่ยมันเสีย position กูหมดเลย โอ้ยได้อยู่ อุ้ยเป็นลม
Your bottom barracks are under attack.
โอ้โหสวย
Strong guys, I'm so strong. I'm so strong guys, I'm so strong.
ใบใบได้วิวรอดสวย เออ โดนเหมือนเรเดียนเผาอยู่ ไปลมไป พี่บายแบ็กมาเท่าตอนนี้
The enemy's middle tower has fallen.
ไปหายไป
The enemy's middle tower has fallen.
โอ้ยอึดอัดดูอึดอัด อึดอัด อึดอัดที่ผาย ก็หายใจเล่นเลย อ่าขอ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี มาครับ Shadow Fiend